เราว่ายังไง
น้องก็
FC ว่ายังไงเนาะลองถามดูก่อนเนาะ เซิร์ฟดูก่อนเนาะ คือตรงนี้เนี่ยเรามีไม้ระแนงมันเหลือจากบ้านสามพี่น้องอยู่เนาะ
เออ
ซึ่งมันน่าจะเพียงพอในการเอามาทำเหมือนบ้านผมนะ
เออเต็มเต็มเลยบ่
พอดี น่าอาจจะเหลือด้วยซ้ำ
เต็มพื้นที่บ่
ก็อาจจะยิงไม้ระแนงขึ้นไปอย่างนี้นะ ยิงขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ใส่เหล็กตรงนี้อีกนิดนึง
เออ
นี่เพิ่มเหล็กตรงนี้ตรงกลางเลยเนาะเพื่อให้มันเอ็นเนาะ ตรงกลางแล้วก็ทำที่ยิงด้านบน
อืม
เพิ่มอีกนิดนึงเนาะ
เอา
โอเคไหม
โอเค
ได้อยู่เนาะ
ตามนั้นแหละ
เราจะฝั่งนี้อ่ะใส่ไม้ระแนงซะ
เออให้มันโล่งอ่ะ
เออให้มันโล่งส่วนฝั่งโน้นอ่ะเป็น ฝั่งที่โล่งๆนี่ FC ก็คงจะสงสัยเนาะ
เออ
ว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นทำอะไรตรงนี้
นี่ทีหลังทีหลัง
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆ ไม้ฝาตัวนี้เนาะไม้ฝาแล้วให้มันเลื่อนปิดได้
เดี๋ยวทีหลังเลยก็ดูทีหลัง
นี่แหละบ้านหลังนี้มันเป็นจุดเด่น
อืม
ในหมู่บ้านน่าจะทั้งอำเภอมั้ง
ว่าจะสวยไม่สวยก็ลองดูทีหลัง
ทั้งอำเภอเนาะ
เออ
ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆว่าไม้ระแนง บานเลื่อน
อืม
คือมันเลื่อนปิดได้เปิดได้ ช่วงฝนตกฝนสาดก็เลื่อนปิดเนาะ
เออ
ช่วงแบบอยากได้โล่งๆก็เลื่อนเปิด เพราะฉะนั้นก็ ฝั่งนี้เดี๋ยวรอดูเนาะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง นะครับ แต่ว่ามันจะสูงเกินไปหรือเปล่าพี่บ่าวเราใส่ ไม้ฝาด้านบนสัก2แผ่นหรือว่า3แผ่นไหม
เดี๋ยว
สักสอง
ใส่มันจะสวยเปล่า
ถ้าเรายาวเลย มันจะ สวยหรือเปล่ามันยาวเกินนะผมว่า
เดี๋ยว
เออ
แล้วก็ ยังหาทีเอา ทีหลังทีหลัง
ด้านบนเนี่ยผมว่าสัก ไม้ฝาสัก2-3แผ่นนะไม่ให้มันกว้างเกินนะความโล่งของมันนะ
เออเอา
เนาะ
เออ
เออด้านบนก็ ไม้ระเนงสักหน่อยเชื่อมเหล็ก
นี่ทางเด็กเชี่ยวนี่เด็กเชี่ยวนี่กลางเลย
เชื่อมเหล็กเสริมนะนี่ไงเยอะแยะนี่เศษนี่ เศษเยอะอยู่ นี่เศษเพียบเลย นี่เศษ
เออเอานั่นแหละ
นะ ก็ ยิงฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวฝั่งนี้เราเชื่อมเหล็กก่อนเนาะ
เออ
เดี๋ยวเชื่อมเหล็กเลย เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ก่อน
ไอ้ต่อไงตรงนี้ต่อไงมาตรงนี้ นี่ว่าไงนี่ หาเหล็กท่าไว้หน่อยเนาะ
ไม่รู้เลย
เหล็กท่าดีกว่านี่ มันนี่สวยไหมมันจะไม่สวยหรือเปล่า
เหล็กไหมเหล็ก
หรือว่าจะเลยไปอย่างนี้
เอาเหล็กนิ้วปะล่ะ
ชนนี้
ลองดูนะเอาเหล็กนิ้วไปวางดูสิ
อืมเอา
เอายังไง เหล็กนิ้ว ถ้าวางมันจะเป็น
เออ ใส่หมูนะ เออ
ใส่ลง
ในหมูก็ตัด
ลูกหมูบอก
หมูเจียให้เสมออะ
ลูกหมูเจียก่อนใช่ไหม
เออ ถ้าเอาเชื้อรามาชนกันจะได้ป่ะ
เออเนาะ ฝั่งนี้ก็มาชนนี้เนาะ
ในยังไม่ได้ เชื้อราชนกันน่าจะไม่ได้นะ
ลูกหมูใช่ไหม ลูกหมูใส่เลยเนาะ
ดูก่อน เดี๋ยวเอา ถ้าเราไม่ใส่เหล็กนะ
ลองดูดิ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลอง เดี๋ยวลองสอดเข้าไปดีๆ
เออ ไหน ผนัง ผนัง ยกผนัง เออ ไปอ่ะ นี่ไง นี่ นี่
มันจะเงือบอะเนาะ เอาเหล็กอะเนาะ ใส่เหล็กเนาะ
ไม่ได้ปะ ไม่ได้ปะ อย่างเงี้ยบ่ ไม่ได้นะ เหล็กเนาะ
เดี๋ยวนะ พิจารณาดู มันไม่มีแบบบัวใส่แม็กแบบนี้บ่
ไม่มี นี่ ได้เนาะ ได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยว เจ้า
แบบนี้บ่
เดี๋ยวเอาแผ่นก่อน มีเส้นป่ะ เอาสองแผ่นใส่รูอะ
มีเพียบเลยสิ ตอนนี้กำลังพิจารณาเรื่องจะเอาไม้ฝา
อ่ะ
อ่ะ ลองมาใส่ดู
เดี๋ยวเอาอันนี้ออก นี่ก่อน
อ่ะ ลอง
เนี่ย ยกไม่ได้ใช่ไหม เนี่ย มันก็อายเนี่ย นี่ นี่ มันไม่ได้ ถ้ามันไม่ ถ้าเป็นบากเกียร์แรกก็ไม่ได้ ต้องมีเนี่ย เหล็กตรงมาเสริมนะ
เอาแบบอย่างเงี้ยได้อยู่เนาะ
เออ
ใส่เหล็กนะ เสริมเหล็ก
เออ
เสริมเหล็กเอา
เอาลูกหมูเจียก่อนนะ
ลูกหมูเจียเรียบเนาะ แล้วค่อยเสริมเหล็ก บอก
เออ เออ
เสริมเหล็กสวยเลยเนาะ สวย สวยกว่าเนี่ย มองอย่างนี้นะ มองฝั่งตรงนี้เนี่ยสวยกว่า
ถ้าแบบนี้มันต้องเฉียงไม้เชื้อราไง เฉียงไม้เชื้อรา
โอ้ ยากพี่ว่า
เออ ยาก
ไม่ตรงหรอก เฉียงไปก็ไม่ตรงหรอก
ไป บุก
ไม่ สายตาไม่เพิ่มเท่าไหร่เลย
ฮะ
เปิด ไม่เพิ่มเลย ดูนะ แม่งคนลนสมองแผ่น ไม่ไปดิ
เออ เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
อันเบ็ดเปิดไหนเด้
ตอนน้ำมันเนี่ย
พอให้จบมาแนวแบบแนวตรงได้หมดเลย แนวตรงมันจะเพิ่มเลย
เดี๋ยว ใช่ไหม
เลย นี่ผมลงมาวัดระดับเด้อ
ไม่ได้ ยังไม่ได้
นี่น่ะ รู้ได้เนาะ
เออ
หรือไปคงให้เช่าให้เอี้ยงอ่ะ
เดี๋ยว โอเค ไอ้เดี๋ยวก็ มันต้องเสริมเหล็กนะครับผม เสริมเหล็กเพื่อจะให้เชื้อราไม่ชน ไม่ต้องบากไอ้ตรงนี้มันก็ยุ่งยากนะครับ FC ต้อง โอเคครับผม Kita ke? Dah ke?
ขยับไปเรื่อยไง
Tiga dulu.
ไม่ได้
ในเออเราไม่ได้เอียงเลย
ฮะ
ที่เราไม่ตั้งไง
แต่ดู
เอียง ตอนนี้มันโชว์เลย เอ้าโอเจจี
เริ่มปิดไหนกันก่อนดี
นี่นี่นี่กันนี่นี่
สมอ
นี่เออเออเออเดี๋ยวผมจะเอาเคลียร์ตัวนี้ก่อน
พี่บ่าวเผยแล้วนะ
เออ
บ่าวเหมือนกัน
ให้ดูอยู่นี้
อะไร
เออ
นี่ก็ตกใจ
เอียงเอียงเอียงอะไร
มันเล็กมันงอจะมาเบิ่ง
ตกใจ
ฮะ
เหล็กมันงออย่างวะ
เอององอเดียวเจียวมันเดี๋ยวให้มันตรงหน่อยเพราะว่าตัวนี้มันตัวโชว์แรงไงในยาวตัวนี้ เออ
เดี๋ยวอธิบายหน่อย
อ๋ออันนี้นี่พิเศษหน่อยตัวนี้พิเศษหน่อย
พิเศษหน่อยคือยังไง
เออทำใจดีขอมา
อ้าวเริ่ม
ขอแล้ว
อ้าวอ้าว
ให้มีแรงตั้งไม่แรงตั้งเลย เออ
อ๋อ
จะไม่ทึบไม่ทึบตัวนี้
ด้านนี้ไม่ทึบบ่
เออเพราะด้านนี้ด้านเดียว
อ๋อ
ทางผู้ใหญ่ใจดี
เออขอมา
ให้ปิดไม้ระแนงตรงจุดนี้
อ๋อก็เลยต้องแก้
จะตั้งมึกไม้ได้ไง
ประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวเราก็จะตั้งแก้ตัวนี้ให้มันตรงๆหน่อย
ไม่เจ้าเซลแล้วนี่ตั้งบ่บัดนี้
เออตั้งยาวเลย
ตั้งต้องตัดแนวขวางหรือเปล่า
หรือว่าพี่เนาะเออเราเอาเนาะเอาเนาะ
เอาออก
เออดีเออเจียวเลย
ตัดแนวขวาง
พอนี้เราก็คอมันนี่ดีกว่าเนาะ
นี่ตัวนี้ไม่ต้องตัดเนาะเพราะตัวนี้เอา
เออเออเออเจียวเลย
ไว้แล้วก็ตัดมา
เออ
แนวขวาง
เออเจียวเนาะ
เอามาลองคร่าวๆให้ดูก่อน
อ๋อ
ใส่ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
อ๋ออ๋อสรุป
เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ป่ะ
อันนี้เอาตัวเล็กมา test ก่อน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ
เรามีไม้ระเนงที่เหลืออันนี้อยู่
นี่พี่
เออ
เดี๋ยวตัดเหล็กสามเส้นนี้ออก
เออแล้วใส่แนวขวาง
แนวขวาง
เอาไปใช้อย่างอื่นเนาะ
แนวขวางเพื่อที่จะลบไม้ระแนง
อืม
แต่ว่าเดี๋ยว
ให้มันโล่งไงให้มันโล่ง
ใหญ่มาดูดีกว่าเนาะ
อันนี้เอาไว้ใช่ไหมตัวนี้เนี่ยหรือว่า
ไหนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม้ระแนง
ตัวนี้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เดี๋ยวโชว์หน่อยเอาตรงนี้
ตาไม้ระแนงอยู่ไหนล่ะที่จะใส่อ่ะ
ตัวเดียวเลย
ฮะ
ในที่จะใส่อะ
โน่นโน่นโน่นมันยาวอยู่
นี่นี่นี่
ตอนนี้กัปตันกำลังอึกอัก
เดี๋ยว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 
ทุกท่าน
โอ้
ใช้ระแนงตัวไหนมันมีหลาย
นี่
ตัวนี้พอเปล่า
นี่มียาวอยู่
มันมีตัวยาวอยู่นะ
จะเอาแบบนี้ยาว
เออ
ยาวลงมาเลยดีไหม
มัน เออ วันนี้แหละ
สวยอยู่เนาะ เราก็ไม่ต้องทำถี่มาก เราทำห่างๆ หน่อย
ให้หมาเข้าได้เนาะ
เฮ้ย หมาเข้าไม่ได้อยู่แล้ว เอ้ย ประมาณนี้สวยเอาห่างๆ
เนาะ
อีกหน่อยสิพี่บ่าว
เออ
ห่างอีกนิดนึง
โอ้ย
แล้วก็เสริมเหล็กตรงกลางเส้นหนึ่ง ข้างบนเส้นหนึ่งนะพี่เอกเนาะ
เออ
เสริมแนวขวางนะ
ผมเนาะ
แต่เออ ข้างตรงกลางมันอาจจะต้องใส่สองหรือเปล่า
ใส่สามเลยเนาะ สามตัวเหล็กสามเส้นใส่เลย
ด้านล่างหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นด้านล่างแล้ว ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้หนึ่ง
เออ บน
ข้างบนหนึ่ง พอเนาะ พอไหม
พอ
พอเนาะ
เหล็กเรา มันเล็กมันยิงได้ไหม คู่กันอะ ยิงไหม หรือว่าต้องใส่ห่างกันหรือเปล่า เพราะเหล็กนี่มันเล็กอะนะ เวลามันจังหวะ
หมายถึงตัวนี้เหรอ
หรือว่าใส่ยาวรวดเลยบอก
มันมีตัวยาวอยู่นะ
พอไหม
มีอยู่ มียาวอยู่
มีตัวยาวน่าจะ
ถ้าพอก็โอเค
น่าจะพออยู่
แล้วก็ยิงหัวกลางท้ายเลย
เออ
จบ ง่าย
เดี๋ยว ไอ้นี่ เดี๋ยว
ตัดออกเนาะ
เออ
เดี๋ยว
แก้
เราแก้ตรงนี้นะ แก้ไขเอา สรุปอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็ตอนแรกเราไม่รู้ ตอนแรกเรากะว่า
ครับ มันเป็น อันนี้เป็นงานเสริม งานเสริม งานเพิ่ม งาน
เลยลุย เชื่อมมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทางท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านขอมา
เออ ครับ
จัดให้เนาะ
ครับผม มันก็ไม่ยากเนาะ ก็
เพราะว่ามันยังไม่ได้ยิงไม้ฝานะ แต่ถ้ามันยิงไม้ฝาไปแล้วเราก็อาจจะแก้ไขไม่ได้
ใช่ ใช่ โอเค เราเดี๋ยวเจอกันครับ รอ สวัสดีครับ
เรา